ผอ.โรงเรียนร้อยเอ็ดตั้งคณะกรรมการสอบสวนครูบี๋นะคะ กรณีไปเป็นชู้กับทหารที่เขามีเมียอยู่แล้วและท้องแก่ตั้ง 8 เดือน อยากจะเห็นจริงๆนะคะว่าบีจะสู้ได้ไหมว่าแต่ป๊าจะสู้ไปกับบีหรือเปล่าอ่ะ จากกรณีที่เมียหลวงที่ท้องแก่ 8 เดือนนะคะ เดินหน้าหอบหลักฐานเข้าร้องเรียนผ่านรายการโหนกระแส แล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับสามีที่เป็นทหารยศแค่นายสิบนะคะ พร้อมแฉความสัมพันธ์ของสามีนะคะ กับคุณครูสาวที่เรียกแทนตัวเองว่าบีนะคะ โดยมีหลักฐานแชทสนทนาเชิงชู้สาว แล้วก็มีเสียงเจียหลังบ้านดังมากแป๊บหนึ่ง โดยมีหลักฐานแชทนะคะ เป็นแชทสนทนาเชิงชู้สาว แล้วก็ประวัติการเดินทางจาก GPS นะคะ ที่ระบุว่าฝ่ายชายพ่อใหญ่ทหารยศนายสิบเนี่ยนะคะ ไปหาฝ่ายหญิงที่เป็นคุณครูที่คอนโดมิเนียม นี่นะคะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นราชการค่ะ วันนี้นะคะ 6 มกราคม 2569 ค่ะ นายบัญชาสุวรรณโทผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่เป็นต้นสังกัดของครูสาว ก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้านะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนไม่ได้นิ่งเฉย แล้วก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกับคุณครูคนนี้เรียบร้อยแล้วผอ.บอกด้วยนะคะว่าครูคนนี้เนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนประมาณ 2 ปี โดยปกติก็ทำงานตามหน้าที่ก็อย่างปกตินั่นแหละ แต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีการขอลาป่วย ซึ่งกระบวนการสอบสวนนะคะ จะต้องใช้ระยะเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐาน และก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เอ๊ะ ลาเดือนธันวาเขาลาไปใส่กันนอซู หรือว่ากลับบ้านไปบ้านผู้บ่าวอะ ทางด้านนายพนมจันนีนะคะ ประธานกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยครูบียังไม่ได้มารายงานตัวกับคณะกรรมการสอบสวน จึงยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจากฝั่งผู้ถูกกล่าวหา อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าผลการสอบสวนสรุปว่ามันมีความผิดจริง ๆ ก็จะดำเนินคดีเอ้ยไม่ใช่สิดำเนินการตามระเบียบวินัยตามข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด ตอนนี้นะคะ กระบวนการสอบสวนทางวินัยของโรงเรียนก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ควบคู่ไปกับการที่ฝ่ายภรรยานะคะ ที่เป็นเมียหลวงเนี่ยประกาศจะเดินหน้าฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งและร้องเรียนทางวินัยทหารกับฝ่ายชายให้ถึงที่สุด ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง 3 ฝ่ายเลยแล้วกันนะคะ ก็ขอให้ฝ่ายเมียหลวงนะคะ ได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอให้ฝ่ายวุ่นๆวัยรุ่นข้าราชการทั้งสองคนนะคะ สู้ให้ถึงที่สุดค่ะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเนาะสู้ๆนะ